อ่ะสวัสดีครับผมพบกับผมนะครับตาหนุ่มโซลาเซลล์นะครับผมอ่ะกระแส ตอนนี้นะครับกระแส เอ่อเกี่ยวกับงานโซลาเซลล์นะครับกำลังมาแรงเลยนะครับผมเนาะ นะครับเพราะสาเหตุก็คือนะครับ รัฐบาลขึ้นค่าไฟนะครับไอ้ค่า เอฟ ที นี่แหละนะครับผมก็เลย แต่ละบ้านแต่ละครอบครัวนะครับเนาะค่าไฟเจอกันแพงหูดับตับไหมเลยนะครับผมเนาะ ส่วนบ้านผมก็ แพงอยู่นะครับผมเนาะส่วนบ้านสวนผมก็ไม่เสียนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้อะไรมากมายนะครับ อ่ะวันนี้ก็เลยจะมา เอ่อทำเป็นคลิปนะครับบอกแนวทางนะบางทีอาจจะเพื่อนๆอาจจะหาแนวทางนะครับพยายามลดค่าไฟนะครับผมเนาะก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมานำเสนอนะครับ เอ่ออาจจะช่วยลดค่าไฟของ เอ่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้นะครับผมเนาะไม่มากก็น้อยนะครับผมเนาะ อ่าเดี๋ยวมาดูส่วนประกอบนะครับ เอ่อเพื่อนๆที่ต้องการกำลังหา หาชุดโซลาร์เซลล์เล็กๆนะครับเอาไว้ชาร์จแบตเอาไว้ต่อแบบแสงสว่างนะครับในคอกวัวคอกควายแสงสว่างหน้าบงหน้าบ้านนะครับ แล้วแต่เราจะเอาไปติดตั้งเลยนะครับผมว่า มีอะไรบ้างนะครับผมเนาะ ก็นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นแล้วชำนาญแล้วก็ไม่ต้องดูคลิปผมก็ได้นะนะครับก็ยังมีเพื่อนๆที่เขายังไม่รู้ก็มีนะครับผมเนาะก็อย่าเพิ่งมาดราม่ากันนะครับผมว่าเออมันเป็นแค่พื้นฐานมันไม่ใช่นะครับคนที่เขายังไม่รู้ก็มีนะครับผมเนาะก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแบ่งปันนะครับว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับผมสำหรับงานแสงสว่างนะครับมันก็สามารถลดค่าไฟได้นะครับผมเนาะ อ่านะครับผม ชุดที่เห็นอยู่ตรงหน้าท่านตอนนี้นะครับเป็นชุด ชาร์จลงแบตชุดเล็กๆนะครับผมไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนะครับก็อุปกรณ์นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับอุปกรณ์ก็จะมีเบรกเกอร์นะครับตัวนี้นะเบรกเกอร์จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับผม ไม่ว่าจะมาเป็นสัก ตั้งแต่ร้อยวัตต์นะครับตั้งแต่ร้อยวัตต์ถึงสี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับหกร้อยวัตต์นะครับแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกเลยนะครับผมแต่ถ้าเอาเป็นชุดเล็กๆอย่างนี้ครับแบตก้อนน้อยๆอย่างนี้นะครับสิบสองโวลต์ก็ เริ่มต้นที่ร้อยกว่าวัตต์ก็พอนะครับร้อย ร้อยยี่สิบก็พอนะครับก็ผ่านเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์นะเบรกเกอร์ก็ แล้วแต่เลยนะครับจะเอาสิบแอมป์ยี่สิบแอมป์ก็แล้วแต่นะครับผมเบรกเกอร์ชุดหนึ่งนะครับแล้วก็มา ผ่าน charger นะครับอุปกรณ์ตัวที่สองก็จะเป็น charger นะครับ charger นะครับมันจะคอยควบคุมนะครับควบคุมการชาร์จลงแบตนะครับผมใน charger นะครับมันก็จะมีช่องช่องหนึ่งนะครับเป็นช่องต่อโหลดนะ นี่นะครับเราจะต่อหลอดไฟเข้าไปช่องนี้นะครับผมเนาะแล้วก็ช่องนี้นะครับช่องนี้จะเป็นตัวแบตเตอรี่นะครับสำหรับต่อแบตเตอรี่สำหรับชาร์จนะช่องช่องนี้นะครับก็จะเป็นจากแผงโซล่านะครับผมบวกลบนะมันก็จะมีเครื่องหมายบวกลบบวกลบนี่นะครับผมเนาะคือแนะนำนะครับถ้าซื้อ charger มาก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะมี ประเภท พี ดับเบิลยู เอ็ม mppt นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ผมว่าจะเลือกประเภทไหนนะ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ ควรจะเป็น พวก mppt นะครับ ราคาก็ถูกลงมาแล้วนะครับ ห้าหกร้อย นะครับ เท่ากับตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม แล้วนะครับ หรือเราต้องการของถูกก็ได้นะ เป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม ก็ได้นะครับ ผมได้เหมือนกันนะครับ ผมเนาะมันก็เริ่มต้นตั้งแต่ร้อยกว่าบาท สองร้อยกว่าบาทนะครับ เลือกเลือกได้เลยนะครับ ผมเนาะ นะก็จะมีสองอย่างแล้วนะสามอย่างแล้วนะ มีแผงมีเบรกเกอร์ แล้วก็มีตัว charger นะครับ ผมเนาะ อย่างที่สามนะครับ เราก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เราก็แล้วแต่นะครับ ว่าเราจะใช้แบบไหนนะ แบบแห้งก็ได้นะครับ แบบแห้งก็คือ สิบสอง โวลต์นะ สิบสอง โวลต์ เจ็ดจุดสอง แอมป์นะตัวนี้นะครับ ผมใช้แบตแห้งนะนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ เพื่อนๆจะเลือกเป็นแบตแห้ง แบตน้ำ แบตเจล แบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ แล้วแต่เลยนะครับ ผมจะมีสองประเภทนะ อันนี้จะเป็นแบตแห้ง อันนี้จะเป็นแบต ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ LiFePO สี่นะตัวนี้นะครับผมเนาะ ก็เป็นแบตแบตแห้งเหมือนกันนะครับผมเนาะ แต่เป็นประเภทของแบตลิเธียมนะครับ ตัวนี้เนาะ นะครับ เนาะเก็บไว้ชาร์จ ชาร์จจากตัวนี้นะครับจาก charger นะครับ ลงมาลงแบตนะ นะครับ เนาะ แล้วก็โหลดนะครับ ต่อโหลดนะนี่นะครับโหลดต่อช่องนี้นะ ในนี้สายนี้คือผมจะต่อเป็นหลอดไฟนะครับ ไปคอกวัวนะครับสองหลอดนะ นะครับ ผมเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูหลอดก่อนนะครับ ผมแต่อุปกรณ์เล็กๆชุดนี้นะครับ ก็สามารถ เอ่อสามารถ เปิดไฟได้นะครับ ยันเช้าเลยนะนะครับ ผมก็ขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่เราด้วยนะครับ ผมเนาะขึ้นอยู่กับโหลดเราด้วยนะครับ ถ้าโหลดมันหลอดใหญ่นะครับ หลอดใหญ่มากสว่างมากก็กินมากนะครับ ผมเนาะต้องดูให้ดีๆนะ ถ้าหลอด เล็กก็ยันสว่างนะครับ แต่นี่คือผมคำนวณดูแล้วนะครับ กับแบตเตอรี่ผมนะครับ สิบสอง โวลต์ตัวนี้นะ สิบสอง โวลต์ เอ่อ สิบสอง โวลต์รู้สึกจะ สิบสี่ แอมป์นะครับ ตัวนี้นะ เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ตัวนี้นะ ยันเช้าเลยนะครับ ผมเนาะ นะครับ ก็ต่อก็ธรรมดาเนี่ยแหละครับเนาะต่อก็ต่อช่องเอ่อแบตเตอรี่ก่อนนะ นะครับ การต่อ charger นะ ต่อช่องแบตเตอรี่ตลอดนะครับ ผมเนาะก่อนนะครับ เพื่อให้มัน detect หาระบบ แบตเตอรี่ว่าเราต่อไป สิบสอง ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด เจ็ดสิบสอง นะครับ เนาะแล้วแต่เราเลยนะครับ แล้วแต่ charger ที่เราจะรองรับได้ด้วยนะครับ ผมเนาะ แล้วก็ต่อแผงโซล่าเข้าไปแล้วก็ต่อโหลดนะครับ ผมเนาะ นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์นะ ถ้าผมขาดเหลือหรือข้ามยังไงไปก็สามารถสอบถามได้นะ อันนี้คือมาแชร์ความรู้กันนะครับว่าเฮ้ยชุดเล็กๆนี้นะมันไปมันช่วยเราประหยัดไฟได้นะ อันนี้คือผมใช้ แสงสว่างในคอกวัวผมนะครับ เมื่อก่อนผมจะใช้ไฟหลวงนะ ไฟ ที่มาจากการไฟฟ้านะครับ รู้สึกว่ามันจะ กินไฟอยู่นะครับ มันจะกินไฟอยู่นะ เดือนหนึ่งก็เสีย สองร้อยสามร้อยนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวนี้ก็ลดนะครับ บางทีก็เดือนหนึ่งก็ไม่ได้เสียก็มีนะครับ ผมเนาะเดือนหนึ่งก็เสียแค่เท่าไหร่แปดเก้าบาทก็มีนะครับ ผมเนาะ นะครับผมเนาะอ่ะใน charger นะครับ มันก็จะมีให้ตั้งโหลดนะ นะครับ ผมให้ตั้งโหลดว่าเราจะเลือกโหลดแบบไหนนะครับ เป็นโหลดประเภทที่ว่าเออ เราจะตั้งว่าเอ่อให้มันให้โหลดมัน เปิด นะครับเปิดที่ เอ่อเท่าไหร่นะครับผมเนาะ เอ่อ charger แต่ละรุ่นนะครับไม่เหมือนกันนะครับให้เพื่อนๆลองไปศึกษาดูนะหรือย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมเคยเคยรีวิวเอาไว้ก็ได้นะครับผมเนาะว่าเราจะตั้งยังไงนะครับว่าจะตั้งเอ่อ กี่ชั่วโมงนะครับมันจะมีฟังก์ชันของมันอยู่นะกี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็ตั้งเวลาพระอาทิตย์ขึ้นให้มันปิดนะครับเวลาแสงไม่มีให้มันเปิดโหลดนะครับเราสามารถตั้งได้นะ นะครับลองไปดูในคู่มือของ charger แต่ละรุ่นนะครับผมเนาะ อ่าวันนี้ก็มาแค่แนะนำแค่นี้นะครับผมแค่นี้ก็สามารถ ลดค่าไฟได้แล้วนะครับชุดเล็กๆแค่นี้นะครับผมเนาะกับแผงผมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูแผงก่อนนะว่าผมต่อกับแผงอะไรบ้างนะครับกับชุดนี้นะครับผมเนาะ อ่านะครับ นี่นะครับคือแผงมือสองผมนะคือผมต่อกับชุดเมื่อกี้นะครับต่อชุด ระบบไฟฟ้าผมนะครับระบบชาร์จลงแบตนะครับนี่ครับใช้ตัวนี้เลยนะครับเป็นของยี่ห้อ Suntech นะครับสองร้อยเก้าสิบแปดวัตต์นะครับผมเนาะ แรงดันก็จะอยู่ที่ประมาณที่วัดดูก็ประมาณสามสิบกว่านะครับสามสิบสามโวลต์นี่แหละครับ ก็กระแสก็ถ้าแดดดีๆหน่อยก็จะออกประมาณ สี่ห้า แอมป์นะครับได้อยู่นะครับตัวนี้นะซื้อมือสองมานะครับตัวนี้นะผมคิดว่าผมซื้อมาแพงด้วยนะครับตัวนี้ สองพันสองร้อย นะ Suntech ตัวนี้นะครับสองร้อยเก้าสิบแปดวัตต์นะ Suntech นะครับเป็นแผงแผง tier หนึ่งนะครับตัวนี้นะ น่าจะแท้นะครับเขาลื้อออกมาจากรีสอร์ทเขานะครับผมก็เลยไปซื้ออยู่ที่ร้านเขานะครับเขาคิดผม สองพันสองร้อย นะครับเขาบอกว่าราคามิตรภาพผมคิดว่ามันน่าจะแพงนะ ราคา สองพันสองร้อย นะครับซื้อตามหาซื้อตามเว็บ ออนไลน์หรือ Facebook ก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับลองเพื่อนลองหาดูแล้วกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาต่อกันนะครับคือตอนนี้นะครับ แบตเตอรี่มันก็ชาร์จลงเต็มหมดแล้วนะครับมันก็จะบอกสถานะแบตเตอรี่นะครับ ใน charger นะมันก็จะบอก สถานะตอนนี้ นะครับผมเนาะก็ แบตเตอรี่ตอนนี้ก็ สิบสามจุดสาม โวลต์นะครับผมเนาะเต็มแล้วนะครับผมเนาะ บอกขีดว่า สามสี่ ขีดนะครับผมรอแค่ รูปพระอาทิตย์มันดับนะครับเป็นรูปพระจันทร์ขึ้นมานะครับ ตัว charger ก็จะสั่งให้โหลดทำงานนะครับเป็นหลอดไฟนะนะครับหลอดไฟก็จะติดขึ้นมานะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูแบตนะครับผมเนาะ ตอนนี้คือแบตนะครับ สิบสามจุดสาม โวลต์แล้วนะครับเต็มอยู่นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะ นี่นะครับอันนี้คือผมติดต่างหากนะนะครับผมเนาะ นี่แหละครับแบตเต็มนะนะครับผมเนาะยันเช้านะครับผมสิบหกก้อนนะ แบตเตอรี่ลีลีเฟ่โปรสี่นะครับ เนาะ นะครับยันเช้าเลยนะครับเหลือๆเลยนะครับผมเหลือๆเลยนะ นะครับผม ต่อหลอดไฟสองหลอดนะ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูสเปคหลอดไฟผมคร่าวๆนะว่าผมใช้หลอดไฟอะไรยังไงบ้างนะ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูสเปค ตัว หลอดไฟนะครับที่ผมใช้นะจะเป็นหลอดไฟ ดี ซี นะครับสิบสองโวลต์ถึงแปดสิบห้าโวลต์นะครับใช้หลอดนี้เลยนะเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับผมตัวนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับ นี่นะครับสามสิบหกวัตต์นะครับ เอ ซี มันใช้ได้ทั้ง เอ ซี ทั้ง ดี ซี นะสิบสองโวลต์ถึงแปดสิบห้าโวลต์นะครับสามสิบหกวัตต์นะครับผมใช้สอง สองหลอดนะครับในคอกวัวนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวให้ไฟมันทำงานนะครับเดี๋ยวให้หลอดมันติดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าสองหลอดนะครับมันจะสว่างแค่ไหนนะครับบางคนเขาคิดว่าหลอดไฟ แอล อี ดี หลอดเอ่อ ดี ซี มันจะไม่สว่างนะครับเดี๋ยวคอยดูกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่ำอีกสักหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามันจะสว่างแค่ไหนนะสำหรับสองหลอดนะครับสามสิบหกวัตต์นะนะครับผมเนาะอ่ะ เดี๋ยวให้ไฟมันติดก่อนนะครับผมโอเคครับ อ่านะครับตอนนี้คือ ไฟติดแล้วนะครับผมเนาะ นะครับพระอาทิตย์ก็ไม่มีแล้วนะครับพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับผมนี่นะครับ พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับผมเนาะ ถ้าพระอาทิตย์ตกดินนะครับไม่มีแสงกระทบกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ charger มันก็จะสั่งให้เอ่อ โหลดทำงานนะครับไฟไฟก็จะติดหลอดไฟก็จะติดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับผมติดเป็นสองหลอดนะในสระนะครับ ในสระนี่สองหลอดนะนะครับกับหลอดนู่นนะครับผมหลอดทางนู้นนะอันนี้ก็ยังสว่างเหมือนกันนะครับผมเนาะ กับ สายไฟที่อยู่ในคอกวัวหลอดไฟที่อยู่ในคอกวัวนะครับผมจะ ต่อผ่านสายตัวนี้นะครับผมอาจจะสูญเสีย สูญเสียพลังงานสักหน่อยนะครับผมกว่าจะถึงเพราะมันไกลนะ นะครับผมอาจจะสูญเสียพลังงานแรงดันไปนะครับเนาะ วัตต์ก็จะ drop ลงนะครับผมเนาะแต่ก็ได้อยู่นะครับผมได้อยู่ได้อยู่ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะครับผมเนาะ อ่ะนี่นะครับแบตก็ อยู่ที่ สิบสามจุดสอง โวลต์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแบตเต็มอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูที่ charger ครับอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเปิดไฟก่อน อ่านะครับ charger นะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ charger ก็จะเป็นรูปพระจันทร์ขึ้นอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ นะครับหลอดไฟก็นะครับมันก็ เอ่อจากแบตนะครับดึงพลังงานไปให้โหลดนะครับโหลดคือหลอดไฟนะ นี่นะครับผมนี่นะมันกำลังปล่อยแรงดันปล่อย กระแสป้อนให้โหลดอยู่นะครับนี่นะครับคือหลอดไฟนะ ตอนนี้คือโวลต์ drop ลงไปที่ สิบสามจุดหนึ่ง โวลต์นะนะครับผมเนาะ อ่าตอนนี้คือโหลดติดนะครับไฟติดสอง สองดวงนะ สามสิบหกวัตต์สองดวงนะครับผมตอนนี้ นะครับแบตนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูหลอดไฟนะว่ามันติดจริงนะครับสว่างจริงนะ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูครับนู่นนะครับสายไฟผมก็ต่อจากนี่เลยนะครับพาดไปเลยนะครับนี่นะครับพาดไปเลย อันนี้คือบรรยากาศสดๆเลยนะครับผมเนาะ อ่าเดี๋ยวผมไปดูพาไปดูครับ เนาะอาจจะมืดนิดนึงนะครับอาจจะมืดนะ นะครับผมเปิดไฟแล้วนะอาจจะมืดนิดนึงนะครับ อ่าคอกวัวผมนะครับอยู่นี่เลยนะครับ เนาะ มันสามารถช่วยเราประหยัดไฟได้นะกับค่าไฟที่ มันแพงๆนะครับนี่ครับสามารถประหยัดไฟได้เลยนะครับผมเนาะ เพื่อนๆอยากจะทำมันก็ได้นะครับเป็นชุดเล็กๆนะ แผงโซลาร์เซลล์แบบเล็กๆนะครับสามารถ เอามาชาร์จลงแบตได้นะครับผมนี่นะครับ สว่างไหมครับ อันนี้หลอดที่หนึ่งนะอันนี้หลอดที่สองนะครับนี่นะครับ สามสิบหกวัตต์สองหลอดนะยันเช้านะครับก็ความสว่างก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูแล้วกันนี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับความสว่างนี่นะครับ ก็ครอบคลุมได้อยู่นะครับพื้นที่ตรงนี้ได้อยู่นะ คอกวัวผมก็ประมาณห้าเมตรนะครับ ได้อยู่นะครับห้าเมตรก็สว่างไปถึงนู่นเลยนะครับ เนาะ นะครับ ประมาณนี้นะครับผมได้อยู่ได้อยู่ครับ ฝากเพื่อนนะครับที่ต้องการนะครับลดค่าไฟนะก็ใช้เหมือนผมก็ได้นะครับผมเนาะมันก็สามารถช่วยได้นะครับอันนี้คือผมไม่ได้ต่อไฟ เอ ซี เข้ามาเลยนะครับไฟคือผมถอดออกไปหมดแล้วนะครับไฟ เอ ซี นะ เมื่อก่อนผมใช้หลอด แอล อี ดี เหมือนกันนะครับแต่จะ ใช้ไฟหลวงนะครับสองหลอดเหมือนกันนะนะครับเนาะ ก็รู้สึกเดือนนี้ก็ไม่น่าจะได้เสียค่าไฟนะครับผมเนาะเพราะว่าอุปกรณ์มันก็ไม่ได้มีอะไรหลายอย่างนะครับมีแค่เครื่องเอ่อเครื่องปั๊มน้ำนะครับกับหลอดไฟแล้วก็ตู้เย็นนะครับแล้วก็พัดลมนะครับเหมือนบ้านทั่วไปนะครับผมเป็นบ้านสวนเล็กๆนะครับ เนาะนี่ครับก็สว่างอยู่นะ ใช้ได้อยู่นะครับถึงถึงยันเช้าเลยนะ นะครับวัวก็ นอนหลับได้นะครับผมเนาะผมมีแผนว่าผมจะติดตรงนี้อีกอีกที่หนึ่งนะครับอีกหลอดหนึ่งนะ นี่นะครับอีกหลอดหนึ่งนะครับตรงตรง ที่นั่งเล่นตรงนี้นะครับ อ่านะครับก็คลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนนะครับเป็นแนวทางเนาะ นะครับถ้าใครอยากจะลดค่าไฟนะครับเนาะ เกี่ยวกับงาน โซลาร์เซลล์นะครับผมสามารถก็ซื้อซื้อหามาติดกันได้นะครับผมเนาะอันนี้คือ เป็นหลักการเบื้องต้นหลักการง่ายๆนะครับผมเนาะก็เป็นแผงมีแผงอันนึงนะครับร้อยวัตต์ร้อยยี่สิบวัตต์นะครับผม charger ตัวหนึ่งนะครับผมเนาะ แบตเตอรี่สัก เอ่อแบตแห้งหรือแบตเจลแบตน้ำก็ได้นะครับสักลูกหนึ่งนะครับเนาะ มาก็ใช้ได้เลยนะครับผมแต่ถ้าจะ ให้มันต่อให้มันหลายๆหลอด สี่ห้า หลอดก็ต้องเพิ่มแบตเตอรี่ขึ้นไปอีกนะครับผมเนาะอ่ะฝากเพื่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตาหนุ่มด้วย นะครับโอเคครับผมขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ